สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้ท่วมหัวรายการที่จะทําให้คุณมีความรู้ท่วมหัวและเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีกับผิงธนริยานะคะและวันนี้ผิงก็มีความพิเศษของไข่ขาวมาฝากค่ะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าไข่ขาวที่เราเห็นจากการตอกไข่เนี่ยนั้น,นจะสามารถช่วยรักษาในเรื่องการอักเสบของแผลผุพรองที่เกิดจากน้ําร้อนลวกได้นะคะงงละสิแต่ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสปปรรพคุณของไข่ขาวซึ่งเดี๋ยวผิงก็จะมาเล่าสู่กันฟังมาประดับความรู้ให้ท่วมหัวกันเลยค่ะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคนที่ชื่นชอบงานครัวแล้ว mm hmm. ก็มีอยู่เรื่องนึงที่หนีไม่พ้นนะคะ mm hmm. ก็คือเรื่องอุบัติเหตุนในห้องครัวไม่ว่าจะเป็นการโดนมีดบาดริกกระเด็นเข้าตาของแข็งตกใส่เท้าน้ำมันร้อนๆกระเด็นใส่ผิวหนัง หรือจะเป็นไฟลวกน้ำร้อนลวกใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าหากคุณโดนน้ำร้อนลวกหรือน้ำมันกระเด็นหรือเกิดแผลผุพองจากการถูกของร้อนแล้วนั้นการปฐมพยาบาลหรือรักษาแผลก็สามารถทําได้ทันทีเลยคะ่ะภายในห้องครัวโดยวิธีง่ายๆเพียงแค่คุณตอกไข่แล้วก็แยกเอาแต่ไข่ขาวมาทาบริเวณที่คุณถูกน้ำร้อนลวกหรือเป็นแผลผุพองให้ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้จนแห้งนะคะทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสักครู่ใหญ่ๆจนไข่ขาวแห้งก็ใช้น้ําเปล่าล้างออก ก็จะพบว่าจะไม่มีรอยแดงหลงเหลืออยู่เลยค่ะและข้อสําคัญก็คือก่อนที่จะทาไข่ขาวนั้นอย่าให้แผ่น้ําร้อนลวกไปถูกน้ําเย็นหรือว่าใช้ของอย่างอื่นมาทาแผลนะคะแล้วก็ห้ามแคะแกะเกาด้วยค่ะและเมื่อทาไข่ขาวแล้วก็อย่าให้แผลโดนแดดนะคะเพราะว่าจะทําให้บริเวณแผลมีรอยดําค่ะเพียงเท่านี้แผลจากการโดนน้ำร้อนลวกของคุณก็จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้ให้เป็นที่ระลึกให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งการรักษาแผลจากน้ำร้อนลวกก็มีมานานแล้วในตำราการรักษาของคนจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะเหตุผลก็คือไข่ขาวเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษาแผลน้ำร้อนลวกก็เพราะว่าไข่ขาวมีโปรตีนสูงซึ่งสามารถสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับร่างกายได้อีกทั้งยังสามารถดูดซับน้ำมันส่วนเกินบนผิวช่วยยกระชับผิวระรูขุมขนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิธีรักษาแผลน้ำร้อนรวกที่แสนจะง่ายดายแล้วก็หาได้ง่ายจากในครัวเรานี่เองล่ะคะ่ะรู้อย่างนี้แล้วหากคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุจากแผลน้ำร้อนลวกหรือน้ำมันกระเด็นก็ไม่ต้องวิ่งวุ่นหาว่านหางจระเข้หรือยาสีฟันกันอีกแล้วล่ะคะ่ะแต่คุณสมบัติของไข่ขาวก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะนอกจากที่กล่าวมาแล้วนั้นเนี่ยไข่ขาวก็ยังมีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องของความงามลดสิวเสี่ยนแล้วก็กระชับรูขุมขนอีกด้วยล่ะคะ่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการพอกหน้าด้วยไข่ขาวก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่คุณนำไข่ไก่มาหนึ่งฟองเพื่อให้ดียิ่งขึ้นก็ควรจะเลือกไข่ที่ไม่ใหญ่มากนักนะคะเพราะจะมีปริมาณไข่ขาวที่มากกว่าไข่ใบใหญ่ๆจากนั้นก็ทำการแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงออกจากกันตีไข่ขาวให้ทั่วแล้วก็มาทาทั่วบริเวณใบหน้ายกเว้นรอบดวงตาไว้นะคะทีนี้ก็ทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดที่อุณหภูมิปกติค่ะ ทเท่านี้คุณก็จะรู้สึกถึงความกระชับบนใบหน้าและสิวเส้นที่ลดลงค่ะแต่คุณไม่ควรทําเกินสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะเพราะจะส่งผลให้หน้าคุณแห้งจนเกินไปค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคุณสมบัติของไข่ขาว ที่นอกเหนือจะช่วยสมานผ่าลดอาการผู้พองแล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องของความงามอีกด้วยก็ต้องขอปรบมือให้กับความสามารถพิเศษของเจ้าไข่าขาวไว้ตรงนี้เลยค่ะแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะทำให้คุณมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวรอดได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ